I say yes and you say no. I say pink and you say blue. 너와 나 사이에
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill ครับผม รายการรีวิวอุปกรณ์ไอทีแบบสบายๆครับผม วันนี้อยู่กับนายบอส แห่งซิงเกิลไซด์เน็ตแล้วก็ Techno for Life ครับ วันนี้แน่นอนครับ เจอกับนายบอสเป็นเทปแรกสำหรับรายการ Tech Chill นะครับ เอาอุปกรณ์ที่ร้อนที่สุด ฮอตที่สุด ชั่วโมงนี้มารีวิวให้ฟัง แต่อยากรู้เป็นอะไร อดใจไปก่อน ไปเจอกับผู้อุปการะ ใจดีที่ให้ยืมอุปกรณ์วันนี้มารีวิวก่อนครับ พี่โจครับแห่ง TJ Phone ครับผม พี่โจสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบอส
อุปกรณ์เราที่จะรีวิววันนี้คือ
iPhone5 ครับผม
iPhone5 พี่โจได้มายังไงเมืองไทยยังไม่มีขายเลย
ก็
<laughs> อ่ะเป็นที่รู้กันนะครับนะเดี๋ยวก่อนเป็นช่วงแรกครับ เราไปแกะกล่อง iPhone5 ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
I am laughable, you so wise. I am sociable, you private. 하지만 너와 난 웃음이 닮아
มาถึงช่วงแรกครับ แกะกล่องกันก่อนเลยละกัน วันนี้เลือกมาเป็นสีดำจริงๆมี2สีเนาะพี่โจเนาะ
ใช่ครับมีสีขาวกับสีดำครับ
มีขาวกับดำ อันนี้พี่โจเลือกสีดำมานะครับ จะได้เข้ากับบุคลิกแมนๆของเราสองคน แมนมากนะฮะเริ่มกัน โดยกล่องจริงๆ มันก็แทบจะเหมือนกับตัว iPhone 4S เนาะ
ครับ
แทบจะไม่ต่างอะไรมากนะครับ ถ้าไม่เห็นข้างๆ ก็ไม่รู้ว่าเป็น iPhone 5 ว่ากันง่าย ๆนะครับ เปิดออกมา เปิดไม่ออกครับ ต้องช้าๆ smooth as silk เปิดออกมาครับ ก็จะเจอเครื่อง iPhone 5 แบบนี้ นะครับ แน่นอนเราไปดูอุปกรณ์ก่อน นี่คือตัว iPhone 5 เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวตัว iPhone 5 นะครับ มาแกะอุปกรณ์กันก่อนนิดนึง ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็กล่องคู่มือเก็บไว้ต่างหากไฮไลท์ของตัว iPhone 4ตัว iPhone 5 อย่างหนึ่งก็คือเรื่องหูฟัง จากเดิมที่เป็นหูแบบ earbud นะครับ ก็มาเปลี่ยนหูเป็นแบบเขาเรียก Apple เขาเรียกว่าแบบหูแบบ EarPod นะครับ มันจะกึ่งกึ่ง in-ear นิดนึงนะครับ ที่สำคัญคือมีกล่องมาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งของเดิมไม่มีกล่อง นะครับ ก็ถือว่าแพ็กเกจหรูหราไฮโซมากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองหูฟังด้วยว่าใส่ถนัดแค่ไหน ต่อจากหูฟังครับก็จะเป็นเรื่องของตัวอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ต้องน้อยหัวแปลงเนาะนะครับ แล้วก็มีพอร์ต USB ให้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็แน่นอนสาย sync ซึ่งเป็นสายชาร์จด้วย นั่นคือสาย USB นั่นเองนะครับ อ่ะนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของตัว iPhone 4 iPhone 5 ถ้าคุณซื้อคุณก็จะได้ประมาณนี้ครับ
샤 라라라라 그래도 난 샤라라라라 네가 좋은 걸 샤라라라라 crazy love.
หลังจากดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันแล้วนะครับ มาดูตัวเครื่องบ้างสำหรับ iPhone 5 เป็นอย่างไรมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ใครที่ตามข่าวคงรู้อยู่แล้ว มีการเปลี่ยนดีไซน์นะครับ เป็นเหมือนธรรมเนียม Apple ไปละ เปลี่ยนดีไซน์ทุกๆ 2 ปี เหมือนเป็นการอย่างรู้อนาคตได้นิดนึงว่า iPhone รุ่นถัดไปที่จะออกประมาณช่วงปลายปีหน้า ดีไซน์น่าจะเป็นแบบนี้แหละ เปลี่ยนแค่สเปค เพราะว่าดีไซน์ครั้งหนึ่งเขาใช้ 2 ปีนะครับตัว iPhone 5 ถ้าเทียบกับ iPhone 4 ก็จะมีขนาดยาวขึ้นพี่โจถือ iPhone 4 ให้ผมหน่อยถือข้างๆกันก็ได้ อย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันยาวขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ หน้าจอขยายขึ้นมาเป็นถ้าตามสเปคเขาเรียกรวมๆว่า 4 นิ้ว แต่จริงๆมัน 4.08 นิ้วนะครับ ถ้าจะเอารายละเอียด ความละเอียดก็เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับในส่วนของดีไซน์ body ถ้าจับจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าวัสดุ body ดีขึ้น
ใช่ครับเป็น
นะครับ เป็นอลูมิเนียม
ใช่ครับ
ขึ้นบิวทั้งรูปนะครับ เป็น unibody นะครับ ด้านขอบทั้งหมดตรงนี้เลย เดี๋ยวให้พี่เคถ่ายใกล้ๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะของตัวเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ เลือกสีดำมาอาจจะเห็นวัสดุไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าด้านหลังสังเกตด้านหลังนิดนึงด้านบนด้านล่างนะครับ มันจะเป็นกระจกเหมือนเดิม เหตุผลก็คือว่าเขามีตัวชิปสัญญาณที่เป็นชิปไร้สายอยู่ข้างในนะครับ การที่ใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิม หรือถ้าเกิดเลือกใช้เป็นอลูมิเนียมเหมือนด้านหลังตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้สัญญาณมีปัญหาได้นะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นกระจกเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่บางลงนะครับ มาดูด้านข้างก่อนละกัน ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ด้านขวาของตัวเครื่องก็จะมีในส่วนของที่ใส่ซิมเป็นนาโนซิมนะครับ ข้อมูลล่าสุดตอนนี้เนี่ยก็คือ2โอเปอเรเตอร์ใหญ่บ้านเรานะครับ AIS กับ dtac
ใช่ครับ
สามารถเปิดที่จะให้บริการนาโนซิมได้แล้วเข้าไปขอเปลี่ยนได้สำหรับใครที่ซื้อเครื่องหิ้วมา เพราะอย่าลืมว่า iPhone 5 ยังไม่ขายในไทยอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็นี่คือด้านข้างนะครับ ช่องใส่นาโนซิม ซึ่งในกล่องจะมีตัวเข็ม
มีให้ครับผม
สำหรับในการที่จะไว้เจาะ
ก้อยจิ้ม
เปิดซิง นาโนซิมได้นะครับ อันนี้คือด้านข้าง ด้านขวา มาดูด้านซ้ายตัวเครื่อง ก็จะมีในส่วนของปุ่ม volume up volume down นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ปุ่มล็อก
ปุ่มสั่น
ปุ่มสั่นนะครับ เรียกปุ่มสั่นเลยเหรอ <laughs> มันดูน่ากลัวนะพี่โจนะเรียกปุ่มสั่นก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆ position หรือว่าโดยตำแหน่งมันก็ใกล้เคียงของเดิมแต่ว่าตัวเครื่องยาวขึ้นมันก็เลยดูตำแหน่งดูสูงขึ้นนะครับ
ใช่เดิม
อันนี้คือด้านข้าง มาดูด้านบนก็แน่นอนครับ ปุ่ม power
ครับผม
นะครับ
อยู่ที่เดิม
จุดเด่นน่าจะอยู่อีกอันนึงก็คือส่วนของด้านล่างตัวเครื่องนะครับ ตรงกลางที่เป็นรูเล็กๆ ก็คือพอร์ต 30 pin เดิมเขาเปลี่ยนเป็นพอร์ตแบบ 9 pin
ก็พิน
นะครับ ซึ่งทางด้านของ Apple เขาเรียกพอร์ตนี้ว่าพอร์ต Lightning มันหลายคนจะไปสับสนกับพอร์ต Thunderbolt คนละอันกันนะฮะ Thunderbolt อยู่ในเครื่อง Mac อันนี้ Lightning นะครับ สายฟ้าเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่เห็นไปดูก็คือในส่วนของลำโพง
ลำโพง
และจริงๆจะมีไมโครโฟนอยู่ด้วยข้างล่างนี้
ใช่
นะครับ แล้วก็ช่องที่เป็นรูเล็กๆกลมๆก็คือช่องหูฟัง
ครับ
นะครับ นั่นคือดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวม ด้านหลังก็แน่นอนครับมีกล้องมาให้ มีไฟแฟลชมาให้นะครับ ด้านหน้าก็ทุกอย่างแทบจะเหมือนเดิมเลย แค่ดีไซน์ยาวขึ้นนะครับ
ครับ
ตัวเครื่องถ้าเทียบกับตัว iPhone 4S จริงๆเนี่ย ต้องบอกว่า Dimension ถ้ามองจากด้านหน้าก็คือแค่ยาวขึ้นอย่างเดียว
ใช่
ด้านข้างเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงความบางก็บางลงให้พี่โจเทียบวางบนทับก็ได้มั้ง ให้พี่โจวางเทียบครับ ก็สังเกตว่ามันจะค่อนข้างจะบางลงพอสมควร แล้วก็จะยาวขึ้นด้วยนะครับ อันนี้จะเห็นชัดๆนะครับ ว่าตัวเครื่องจะมีค่อนข้างมีขนาดบางลงนะครับ แล้วก็ยาวขึ้นนิดนึง แต่ว่ายาวขึ้นนิดนึงเนี่ยกับส่วนหน้าจอค่อนข้างจะมีผลเยอะทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งที่รู้สึกได้เมื่อจับถือนะครับสำหรับคนที่ถือ iPhone 4 หรือ iPhone 4S อยู่แล้วนะครับ
น้ำหนัก
น้ำหนัก
อืม
ต้องบอกว่าเบาเลย
เบาเลยเบามากครับ
แต่ว่าหลายคนบอกเฮ้ยทำไมมันดูเล็กจัง เพราะมือผมใหญ่นะครับ มันก็เลยอยู่ในมือผมก็จะรู้สึกเล็กนิดหนึ่งครับ
I say yes and you say no. I say pink and you say.